วันหนึ่งเขาเอานิยายเรื่องหนึ่งมา มันก็ดังแหละครับ ในกระทู้มันชื่อเรื่องธี่หยด แล้วผมอ่านปุ๊บมันน่ากลัวจริง มันทำให้ผมขนลุกตลอดแล้วขนสันหลังวาบเลย ผมบอกเฮ้ย ไม่เคยมีตัวหนังสือตัวไหนที่มันทำได้ขนาดนี้เลยนะ บอกไอ้นี่มันแจ๋ว ผมบอกเรื่องนี้แหละต้องทำเป็นหนัง จนวันหนึ่งช่องสามเมเจอร์เขาหุ้นกัน เพื่อที่ทำหนังเรื่องนี้มันก็เลยได้เกิด
ครับ อืม
เพราะว่าเขาให้สิทธิ์ในการที่เราอยากทำอะไรกับหนังก็ได้
พอมีโอกาสกลับมาทำหนังเรียกว่าอาจจะฟอร์มใหญ่หน่อยนะอีกอีกครั้งหนึ่งอะครับครั้งนี้ประนีประนอมกับคนดูขึ้นไหมครับ?
ครับ ครับ ไม่ได้ประนีประนอมแต่รู้สึกว่าอยากพยายามทำตามนิยายมากที่สุด
ตอนก่อนหนังฉายพี่คิดว่ามันจะดังแค่ไหนพี่?
เขาวัดกันเลยว่าวันแรกให้คูณเจ็ด
เอาก่อนที่จะเห็นตัวเลขอะ พอตัดหนังเสร็จแล้วอะ คิดว่าเรื่องเนี้ยจะไปไกล ไกลแค่ไหน?
ห้าสิบ ล้าน
ประมาณมาตรฐานที่เราเคยทำ ๆ ไว้
เกินมาตรฐานแล้วครับ
อานิดหน่อยอา
ผมเจ๊งมาทุกเรื่อง ผมก็หวังว่าอะปิดกลางคืนได้สัก สิบ ล้านก็ดีใจแล้ว
อาก็คือ เจ็ดสิบ ล้าน
ใช่ แค่นี้ก็แบบ
อา
โอ้โฮ
ครับ วันแรกธี่หยดปิดที่
มันไปที่ สามสิบ กว่าล้านในวันแรก
ถ้าจบวันแรก สามสิบ ล้าน ก็แปลว่าคูณ เจ็ด
ใช่ครับ
เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ก็แปลว่าเรื่องนี้น่าจะมีการปิดยอดได้ที่
ครับ
สองร้อย ล้าน
ใช่ครับ แล้วมันไปแตะเกือบ ห้าร้อย ล้าน ผมบ้าไปแล้ว หนังบ้าอะไรวะ